ยัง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 
โอ้ยลงไปมาตรวจดีๆก่อน
ยังยัง
เดี๋ยวห้อยๆกินเอากินเอาจะฟังเอาเลยเอาเลยห้อยๆ โอ้ย
หน้าโค้งอันตรายจ้ะ
ว้าย เต็มเบะเต็มเบะ
ครับ
ห่วย โอ้
เกิดมันมาก
ย
เอาลงตรงนั้นหรอ เอาลงตรงนั้นหรอ
ว่าจะเปิดมันมาก
อย่า
ครับ ATV กันครับ ATV ผมเป็นได้ทุกอย่างแล้วครับผมเป็นได้ทุกอย่างแล้ว
เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นโอ้ใจเย็นใจเย็น
เอาเชียงนาหน่อยเลยหรือเปล่า
โอ้ใจเย็นใจเย็นเนาะ
ตอนนี้เชียงนาหน่อยเลยก็หรอ
โอ้โอ้ ใจเย็นใจเย็น
ทดสอบปี
โอ้
นเขาจากบาทหรอ
บ้า
จับนี่เลย
พาขี่ ATV แล้วจ้ะล่าสุด
เรียนกล้าจ้างมาเป็นผมเลย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งถามมันขี่เบิ่งเอาปีเลยโอ้
โค้งข้างหน้าโค้งอันตรายจ้ะ
มันจะตก มันที่ตกเมืองทางโค้งดูเนี่ย
เจ้ารู้อะไร0.0.5
เบิ่งดู เออ
โอ้มันจบเลยมันจะลงได้
โอ้ มันใจเย็นๆเลย เป็นอย่างยากมันตกขันมันตกคลองน้ำมามันสิยาก
หาคนเหรอ
เย็นไหม เย็นไหมเนี่ยเย็นไหมเนี่ย
เนี่ยมันจะเป็นป้าบอกเนี่ย
เขาเป็นเหรอ
เป็นป้าเนี่ย
เป็ดป่ามา
มันก็บินเหรอ
เออ
บัว
โอ้
ตอนนี้เรากำลังพาทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศซาฟารีเวิลด์นะครับผมครับ เรากำลังพาทุกท่านเข้ามาเที่ยวท่องเที่ยวธรรมชาติอันแสนอบอุ่นของบ้านเรานะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าจะอยู่ไป
เดี๋ยว
อันนี้เขาเรียกว่าทางฉีแห่หรือว่าทางลูกรังนะครับผม อันนี้เราก็มาสู่ซาฟารีแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นต้นยูคาลิปตัสนะครับผมครับ
โอ้ อยู่คาลิปตัส
ทางนี้ก็จะเป็นทางฉีหินแห่นะครับผมครับ
ค่อยๆขี่ก็ได้
เราก็จะมีสวนสัตว์นานาพันธุ์อยู่ข้างทางให้ดูนะครับ มองมายังฝั่งขวามือของเรานะครับเราจะเห็นกับอีปูนะครับ อยู่ในทุ่งนา หลังจากอีปูเรียบร้อยเราจะมาดู นี่นะครับฝั่งขวามือของเราอีกครั้งครับ
เดี๋ยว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 
อันนี้เขาเรียกว่าป่าอ้อยนะครับผมครับ อย่าลงไปนะครับเดี๋ยวบาด
ก็ยังไม่โตยังไม่โต
บาดดัก
โอ้
เราก็จะมาเขาเรียกว่าบ่อน้ำนะครับตรงนี้
โอ้ ใจเย็นเย็น
ลุยเลย
ใจเย็นลุยหาอะไรดูกูก่อนมันอยู่หน้ารถเนี่ย สู โอ้
เราก็ ข้างหน้าของเรานะครับ ตรงนี้ก็เกิดไฟป่าขึ้นมานะครับ ตรงนี้เกิดไฟป่าขึ้นมานิดหน่อยนะครับผม ตรงนี้เกิดไฟป่าขึ้นมานิดหน่อย
เอาละ ลำใส่กูยากไปแล้ว
ขับ มาอีกนิดนะครับ
ค่อยๆไปหน่อยโอ
ด้านหน้
้
าของเรา เราจะเจอกับ signature ของเราในวันนี้นะครับ ทุกท่านจับตาดูดีๆอันนี้คือหมาป่าแห่งทุ่งหญ้าสวรรค์นานะครับผมครับ
เออ
นี่คือหมาป่าแห่งทุ่งหญ้าสวรรค์นานะครับผม
ใส่ปิ้นมาแล้ว
คนดูครับ มันจะไม่ออกมาให้เราเห็นบ่อยนะครับนี่ครับหมาป่าแห่งทุ่งหญ้าสวรรค์นานะครับผม
อย่ามันยากเนี่ยนะมันสวบเหรอ เออ
เดินทางต่อกันไปอีกครับผม
ตีตา เดี๋ยว
เราจะเดินทางต่อกันไปอีกนิดนะครับ
เดี๋ยวโอ๊ยค่อยๆขี่หน่อยสู
อันนี้เมื่อกี้เจอ signature อันดับหนึ่งของเราแล้วซึ่งเป็นหมาป่านะครับ ตอนนี้เราจะมาเจอกับชนเผ่าเล่ร่อนของเรานะครับ
ใช่
ข้างหน้าของเราตอนนี้ ทุกคนเตรียมกล้องมือถือขึ้นมาเลยครับ เราจะมาเจอกับชนเผ่าเล่ร่อนของเรานะครับ ซึ่งเป็นชนเผ่าที่เราหาชมยากมากครับ ชนเผ่ากลุ่มนี้จะมีกันอยู่ประมาณ 4-5 คนนะครับ ชนเผ่าเล่ร่อนของเรา เรามาชมครับ ชนเผ่าเล่ร่อนของเราครับผม
โอ้ ย
ทุกท่านจะได้พบกับชนเผ่าเล่ร่อนครับ อยู่ในทุ่งหญ้าสวรรค์หน้า ชนเผ่า เจ้าห้อยกินเอากินเอาจะฟังเอาเลยเอาเลยห้อย โอ้ย อีสานบ้านฉัน หาอยู่หากินให้เขาเด้อมื้อนี้มาหาลักสิทธิ์ป่านาเพิ่น จะไปนาผู้ใดล่ะ เบ็ดไม้ไผ่เด้อครับเบ็ดไม้ไผ่มื้อนี้มาครับเซียนบิวตี้ชีดังอันครับผม เซียนบิวตี้ กับเซียนโบก้า กับเจ๊จิ๊กซออันยอง กับเซียนตังชีดังอัน กับเซียนเล็กกอไผ่งาม มาดูครับ เบิ้ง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 อ้าวปลาตอดแล้วครับมาเดี๋ยว เจ๊จิ๊กซอนะครับ เจ๊จิ๊กซอครับเจ๊จิ๊กซอ อ้าวเบิ้งดูสิได้บ่สิได้บ่ ปลาตอดบ่ปลาตอดบ่